สวัสดีครับผม จะพาดูพริกครับ จะเล่าเรื่องพริกให้ฟังครับ พริกนี้ปลูกง่ายอยู่นะครับ ถ้าเป็นดินใหม่ ถ้าเป็นดินเก่าปลูกยาก ถ้าเป็นดินเก่าต้องใส่ปูนขาว ต้องใส่ปูนขาว แต่ยังไงถึงยังไงก็ยากอยู่นะครับพริก ถ้าที่เดิม ปลูกยากรักษายาก ยากต้นทุนสูง มันชอบเป็นโรคใบกูดใบหงิกครับ แต่มันชอบขี้หมูครับ ใส่ขี้หมูดี ขี้ไก่ก็ดีเหมือนกันครับ แต่บางคนไม่ค่อยใช้ครับ <laughs> มันชอบเป็น มันช่วยให้เพิ่มใบหงิกครับ แต่ถ้ามันเป็นใบหงิกใบงอ เป็นเพี้ยเป็นอะไร หรือคล้ายๆเป็นเพี้ย ทำแบบธรรมชาติทำกิน ใช้ปูน ไม่ใช้ปูนขาว แต่ใช้ขี้เถ้า ขี้เถ้าโรย โรยใบขาวจูนพูนไปเลยครับ หรือผงซักฟอกรถ ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับ ส่วนปุ๋ยทางราก ใช้สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ตอนเป็นผลดีมากครับ ตอนตั้งหลักใช้ สิบห้า สิบห้า ตอนเริ่มปลูก ใช้ สิบห้า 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 สามตัวดีมาก ที่แน่ๆพริกชอบสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ครับ ตอนมันออกผลครับ แต่ที่จะเล่าสู่ฟัง ถ้าปลูกกินไม่แนะนำนะครับ ถ้าปลูกกิน ถ้าจะใช้ปลูกขาย หรือไม่ไม่ใช่เน้นอาหารปลอดสารครับ มียาอยู่ครับ ถ้าเป็นโรคใบกูดใบจัง เขาเรียกว่าพูดง่ายๆคือโรคใบหงิก โรคใบหงิกบางทีมันไม่มีเพี้ยนะครับ อย่าคิดว่าเป็นเพี้ย มันเป็นโรคของมันเอง บางทีก็เป็นเพี้ย ถ้าเป็นเพี้ยฉีดยา ลดผง ใส่ขี้เถ้าโอกาสหายครับ ถ้าเป็นโรคใบหงิกโดยตรง จากเชื้อของมันเอง มันมียา แก้ได้อยู่ครับ ชื่อยา ไม่ใช่โฆษณายาครับ แต่แนะนำ สิ่งที่ดี ชื่อยา ทิโอวิทครับ ทิโอวิท ถ้ามันเป็นโรค หมากเน่าผลเน่า แนะนำให้ใช้ยา เชื้อรา ยาเชื้อรา ชื่อ ไตรมิตรอกฟอเต้ครับ ไตรมิตรอกฟอเต้ครับ แต่ถ้าจะปลูกกิน ตามธรรมชาติของเรา ใส่ขี้เถ้าและผงซักฟอก ก็ใช้ได้อยู่ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้ความจำเป็น จะใช้สารเคมีอะไร เพราะเราปลูกแบบปลอดสาร แต่ชอบดินใหม่ครับ ดินเก่าถึงยังไงก็ปลูกยากอยู่แล้วครับพริก ปลูกยากอยู่แล้ว พริกนี้มันมันเป็นพริกขาวครับ ไม่ใช่พริกสามเดือน พริกขาว รสชาติมันอร่อยกว่า มันเผ็ดไม่มากครับ มันไม่แสบลิ้น มันไม่แสบลิ้นเหมือน พริก สามเดือนครับ พริกสามเดือนเผ็ดมากครับ ไม่ชอบ <laughs> มันเผ็ดหรือว่าว่ามันแสบลิ้น สงสัยมันจะแสบลิ้นมากกว่า ปลูกที่แรกใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าครับ ยามตอนออกผลใช้สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ก็เหลือกินแล้วครับ แถมด้วยขี้หมู ขี้ไก่ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ ขี้ไก่มักเป็นโรค นะครับ <laughs> แต่ก็ดีอยู่ แต่ เป็นบางคนครับ ใส่ขี้ไก่ แต่ผม นิยมใส่ขี้หมูครับ ใส่ขี้หมู มันมันดีมากครับ ดีมาก จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม